ท่านผู้ชมคะ วันนี้ดิฉันก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ แดนธรรมสุขาวดี การที่เมล็ดพันธุ์ชั้นดี จะเติบโตเจริญรุ่งเรืองเป็นร่มไม้ใหญ่ให้พึ่งพาอาศัย ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นการสร้างบุญบารมีก็เช่นกัน ต้องค่อยๆสะสมเสบียงไป จนครบสมบูรณ์ ท่านทั้งหลาย ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ที่มีความเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ผู้มีบุญสายบุญนั้นก็นำพา เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะนำเรื่องราวดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ โรคเวรโรคกรรมนั้นมีจริงหรือ เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์และน้องหญิงที่ท่านออกไปรักษาผู้คน และการรักษาด้วยญาณด้วยฌานหรือที่เขาเรียกว่าพลังจิตขั้นสูงมีจริงหรือ การรักษาที่ไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัวกัน มันมีจริงหรือ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาไป เปิดจิตเปิดใจ เดี๋ยวไปรับชมสิ่งดีนางบีนนางบีนปวดตรงไหนมา
หัวเข่าขึ้นมาขาลุกนั่น
อ่า
เอา
อ่า มีหมองใดอีกซ่ามึนซ่ามือบออืม
แล้วก็มากินแล้วก็
วินเวียน
ปวดมันน้ำเหนียวแขนน้ำออกน้ำหยัง
เรียน ว่าว่าไงเวลาเพิ่นเข้า
อืม เออ
บอกเพิ่น
ตาฟางบอ
ก็บ่ฟังบ่มัวแน่
อืม มั่วๆเนาะอ่ะบ่ฟางตามั่วเจ้าค่ะ
ตามัว
เออ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทานศีลห้า
ขอสมาทานศีลห้า
ขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถ
สิา
ดสาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอเอาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
ขอเอาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
เป็นที่พึ่ง
เป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกถึง
ที่ระลึกถึง
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเถิด
ด้วยเถ
สิา
ดสาให้ใจโล่งขึ้นบ่หลังดีขึ้นบ่อ้าว
ไปนอนไปนี่บอกนั่นจะโกนย่างคุณคุณอยู่
เป็นจังไหน
อยู่น้ำแม่ตุ๊กให้แม่ตุ๊กเบิ่งรักษาเอาแม่ตุ๊กเบิ่ง
เบา
เบาไหม
แล้วเป็นจังไหน
โล่งไหมหายใจโล่งบ่
โล่งจ้า
ตาสว่างขึ้นบ่
ตากะตาว่า
อ่าสาธุ
หมดแล้วง่าย
หมดแล้วเด้อยายอืมสาธุ เคยพอแบบนี้บ่ยาย
บ่จ้า
เออนั่นล่ะมีบุญแล้วชื่ออะไรยาย
อันคือนั่งเย็น
เป็นจั่งใดตอนนี้ดีขึ้นเลยแม่นบ่
ดีขึ้นแล้ว
อ่า เป็น
อันเจ็บก็ดีมาแล้ว
เออ
อันปวดเข่าก็เซา
เออ
ปวดน้ำเจ็บแอวก็ไข้แน่แล้ว
ก็เซาได้เสียเงินจักบาทบ่
บ่
บ่ได้เสียเงินนะอืม
บ่ได้เสียเงินจ้าบาท
ค่ะ
หมู่เพิ่นโอ้ยเฮ็ดมันดี คักแต่มันนั่น
คนมีบุญเนาะอืม
บุญบ่หลายก็บ่มาเห็นเพิ่นโอ้ย
บ่บ่ได้พ้อแล้วอืม
ผู้ใดอยากเศร้าก็มานำกันเด้อ
อืม
หมอนมาไหว้ก็ยังหมอนอ่ะ
ทุกคน นี่ดีใจหลายได้มา
อืม
เพิ่นนี่เฮ็ดได้ทำให้เพิ่นจะแต่แม่นดีมกดีใจหลาย
อืม สาธุเด้อยายได้กินยาจักหน่อยบ่
บ่ได้กินยากินหยังเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาหยัง
เออ เอาสิถามยายตั้งแต่เกิดมายายเคยพ้อแบบนี้บ่
บ่เคยพ้อ
เว้าซื่อๆแล้วก็หายแบบนี้
อาจารย์จะบ่เคยพ้อ
โอ้ สาธุนำเด้ออืม
สาธุ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้ว ว่าการที่เราเป็นผู้มีศีลศีลก็จะรักษาเรา เมื่อเรามีบุญบารมีที่สะสมสเสบียงบุญไว้ดีแล้ว สายบุญแห่งนั้นก็นำพาชักจูงเราได้มาดูแลแก้ไขให้กันและกัน เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างคุณงามความดีนั่นสำคัญ การที่เราเป็นคนดีมุ่งมั่นตั้งใจเดินทางในแสงแห่งธรรม แสงแห่งพุทธองค์นั่นสำคัญ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ฝากเอาไว้ ขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่มีศีลและรักษาศีลผมวิหารสีต้องเจริญขึ้น และที่สำคัญต้องขัดจิตใจตนลักโลภโกรธหลงให้เบาบาง เดี๋ยวครั้งหน้าดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ อะไรอีก เดี๋ยวมารอติดตามกันนะเจ้าคะ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลา เดี๋ยวพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีเจ้าค่ะ